เราจะเห็นได้ชัดนะครับว่าการท่องเที่ยวถือว่าเป็นแม่เหล็กหลักเลยนะครับในการแบกรับเศรษฐกิจผลักดันการเติบโตให้ไม่ใช่แค่เฉพาะไทยเท่านั้นนะครับหลากหลายประเทศในเอเชียใช้
ครับ
business model รูปแบบนี้กัน และที่สำคัญนะครับหุ้นกลุ่มที่ได้รับอานิสงส์การเติบโตในช่วงหลังจากนี้ ก็คือหุ้นกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวกับการเรียนนั่นเองนะฮะและวันนี้พิเศษมากๆนะครับรายการของเรานะครับมีโอกาสได้สัมภาษณ์นะครับกับทางคุณนิตินัย
ครับ
ศิริสมรรถการนะครับท่านกรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยจำกัดมหาชนหรือว่า AOT นะครับสวัสดีครับคุณนิตินัยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณตั๊กสวัสดีคุณปั๊บสวัสดีท่านผู้ชมครับ
ครับ ตอนนี้หลายหน่วยงานนะครับ เริ่มประมาณการถึงการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีจะสามารถทำให้เศรษฐกิจนะครับเติบโตขึ้นมาได้ด้วยนะครับ ตอนนี้ทาง AOT ประเมินแนวโน้มกระแสการท่องเที่ยวในช่วงปลายปีเป็นยังไงบ้าง สอดคล้องกับหน่วยงานต่างๆที่ออกมาประกาศคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้หรือเปล่าครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับทอทเนี่ยเป็นเอ่อเป็นปีงบประมาณนะครับซึ่งเอ่อเพิ่งสิ้นสุดไปเมื่อวันที่สามสิบกันยายนนะครับปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ครับ
นะครับตอนนี้เราเข้าปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับเอ่อซึ่งจริงภาพที่ผมจะเรียนเนี่ยผมได้นำเรียนตลาดหลักทรัพย์ไปแล้วว่าเราประมาณการอย่างไรนะครับแต่ว่าขออนุญาตใช้เวลาสักครึ่งนาทีนะครับปูพื้นให้รายการนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ตอนก่อนปีก่อนโควิดเนี่ยเราปีก่อนโควิดสิบเก้าเนี่ยนะครับปีงบประมาณสองพันห้าร้อยหกสิบสองเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านคนนะครับจำตัวเลขนี้ไว้นะครับ
ครับ
ซึ่งปีที่ผ่านมาปีงบประมาณที่ผ่านมาที่เพิ่งผ่านมาเมื่อสามสิบกันยาเนี่ยที่เราประมาณการให้ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยถ้าผมจำไม่ผิดก็คิดว่าผู้โดยสารน่าจะประมาณสี่สิบสองล้าน
อืม
นะครับแต่มาจบที่ประมาณสักสี่สิบห้า สี่สิบหกแถวๆนี้
ครับ
นะครับก็ก็ดีกว่าคาดนิดหน่อยไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับซึ่งสี่สิบสองล้านเนี่ยเทียบเป็นระดับประมาณหนึ่งในสาม สามสิบสาม สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเลขหนึ่งร้อยสี่สิบสองคือ pre covid
อืมฮึ
นะครับอันนี้คือตัวเลขที่หนึ่งส่วนปีหกหกเนี่ยที่ปี fiscal year หกหกที่เรากำลังจะยืนอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาในรายละเอียดนะครับส่วนปีหกเจ็ดเนี่ยทั้ง ไอ เอ ที เอ ไอ เค โอ และ AOT เนี่ยประมาณการตรงกันว่าจะกลับไปเลเวลก่อนโควิดก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบสองล้านคน
ครับ
นะครับงั้นประเด็นก็คืออย่างนี้ครับที่เราโฟกัสก็คือว่าปีที่เพิ่งผ่านเราไปเมื่อสามสิบกันยาเนี่ยเรากลับมาได้แค่หนึ่งส่วนสามนะครับปีหนึ่งสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยผ่านไปอีกจนถึงปีหกเจ็ดเนี่ยเราจะกลับมาได้เต็มร้อยงั้นปีหกหกเนี่ยจะเป็นปีแห่งการเปลี่ยนผ่าน
อืมฮึ
จะก้าวกระโดดจากจากหนึ่งในสามเนี่ยขึ้นไปเต็มถังหนึ่งร้อยเนี่ยภายในปีเดียว
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่เราจะโฟกัสนะครับแต่ว่าเออมันจะก้าวกระโดดจาก สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ละสำนักในสำหรับปี fiscal year หกหกเนี่ยก็ประเมินไม่ค่อยตรงกัน
อืมฮึ
แต่หลักๆที่ไม่ตรงก็คือแค่ว่าจีนเปิดประเทศเมื่อไหร่ก็เป็นหลัก
ครับ
นะครับเอ่อทางทอทประเมินไว้ว่าเราจะกลับมาสัก เจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ pre covid จาก สามสิบสาม มาเป็น เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปด และปี หกเจ็ด เห็นพ้องต้องกันว่าเป็นร้อยแน่นอนนะครับ ใน เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เนี่ยเราประเมินว่าจีนน่าจะกลับมาเราประมาณสักได้ปีใหม่
อืมฮึ
นะครับ ซึ่งเมื่อกี้ทางทางคุณตั๊กคุณตั๊กกับคุณปั๊บเนี่ย
ครับ
ก็ดูเหมือนกับแต่เราก็ได้ข่าวดีแล้วว่า
อืม
ช่วงปีใหม่จีนก็น่าจะกลับมานะครับเพราะฉะนั้นประเด็นก็คือว่าปี
ครับ
fiscal year หกหก ที่เราก็จะถึงเนี่ยก็น่าจะมีลุ้นนะครับว่าจะกลับมาใกล้เคียงกับก่อนโควิดและ เจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ ซึ่งสิ่งที่ห่วงเนี่ย ผมไม่ได้ห่วงฝั่ง demand เพราะว่า demand ก็จะ คือนักท่องเที่ยวที่อยากมาเที่ยวเนี่ยนะครับ ก็ก้าวกระโดดแน่นอน นะครับ แต่ว่าสิ่งที่น่าห่วงคือฝั่ง supply ต่างหาก
อืมฮึ
นะครับคนแท็กซี่ที่เคยขับรถส่งที่สนามบินบ้างละนะครับ กลับบ้านไปทำอาชีพใหม่กันหรือยัง
ครับ
นะครับ ground service บางท่านเห็นที่ฮิตโรที่ลอนดอนนะฮะปล่อยกระเป๋าค้างอยู่สองวันสามวันกว่าจะส่งได้นะครับ cargo อะไรต่างๆนะครับ นี่คือ stakeholder หรือ operator ที่อยู่ในสนามบินเนี่ยในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมาเนี่ย หลายท่านก็ มีผมเรียกว่า supply chain damage คือมีความเสียหายในห่วงโซ่อุปทานค่อนข้างมาก
ครับ
นะครับ การฟื้นกลับมาเนี่ยภายในปี หกหก หลายภาคส่วนอาจจะฟื้นไม่ทัน นี่คือโจทย์ใหญ่นะครับ ปี หกหก เราเห็นการท่องเที่ยวประเทศไทยบูมแน่นอน นะครับ เพราะว่าทั่วโลกเนี่ยจะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมภายใน หกหก ข้าม หกเจ็ด นี่แหละฮะ
อืมฮึ
นะการท่องเที่ยวจะบูมแน่แต่ว่า level of service ต่างๆ ต่างหากนะครับ ที่ต้องโฟกัสว่าความเสียหายในห่วงโซ่อุปทานที่เกิดขึ้นใน สองสาม ปีเนี่ยจะมีการฟื้นฟูมาเร็วได้มากได้น้อยขนาดไหนครับ อันนี้คือเป็นประเด็นที่ต้องโฟกัสในปี หกหก ครับ แต่ส่วนเรื่องของความบูม
ครับ
ในการท่องเที่ยวเนี่ยทุกสำนักเห็นพ้องต้องกันว่า หกเจ็ด เนี่ยนะครับข้าม หกหก ไปปีเดียวเนี่ยอีกหนึ่งปีเนี่ยก็จะกลับมาเท่ากับก่อนโควิดแล้วครับ
ครับ อืมครับพอภาพเป็นแบบนี้ชัดเจนแล้วฮะเจ็ดสิบแปด เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยณปีหกหกในความเสี่ยงที่จะเกิดขึ้นที่ตอนนี้หลายคนมีความกังวลกันนะครับคุณนิตินัยครับก็คือภาพเศรษฐกิจโลกความถดถอยยูโรโซนยังมีปัญหากันอยู่ตรงนี้มันกระทบต่อกำลังการจับจ่ายใช้สอยหรือว่าการตัดสินใจในการเดินทางไหมครับรวมถึงจีนที่ตอนนี้เนี่ยเรามีความหวังแน่นอนแต่ถ้าเกิดว่าเขามีการปรับนโยบายใหม่ๆหรือขึ้นมาอีกเนี่ยมันจะกระทบต่อแผนการตรงนี้ไหมครับ
ครับต้องเรียนว่าส่วนตัวแล้วมองภาพว่ามันน้อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อค่าเงินนะครับ
อืม
ค่าเงินนี่ก็ช่วยเรานะครับ
ครับ
เอ่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจ ซึ่งอาจจะเป็นผลลบนะครับในเชิง income effect นะครับ ส่วนค่าเงินนี่ก็อาจจะเป็น price effect ก็ช่วยเรานะครับ แต่ว่าทั้งหลายทั้งปวงมันจะมี demand ซึ่งอั้นอยู่ นะฮะอั้นในการท่องเที่ยวต่างหากนะครับ ที่จะที่เป็นตัว drive ในตัวหกปีหกหกค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะที่ที่ที่ได้นำเรียนว่าเรื่องของการเปิดประเทศของประเทศจีนนะครับก่อนหน้าเราก็ศึกษาผลของสงครามที่ยูเครนผลของราคาน้ำมัน
ครับ
แทบไม่มีผลอย่างมีนัยยะเลยสำหรับการท่องเที่ยว
ครับ
นะครับนะครับถ้าไม่มีผลอย่างมีนัยยะกลับกลายเป็นว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยซึ่งมีสัดส่วนประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาของนักท่องเที่ยวที่มาประเทศไทยนะทั้งโลกเนี่ย เป็นของจีนสักเกือบหนึ่งในสาม
อือฮึ
นะครับสิ่งเหล่านี้มีผลมากกว่า income effect price effect ในเชิงพวกเรื่องเศรษฐกิจซึ่งอาจจะมีผลแค่ หนึ่งถึงสองถึงสามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
อือฮึ
นะครับเนี่ยตัวจีนนะไซส์มันใหญ่มากจนกระทั่งแบบ กลบกลบผลอื่นๆไปโดยสิ้นเชิงครับ
อืมครับ
ครับแล้วก็ช่วงไตรมาสสี่นี้นะครับจะเป็นฤดูท่องเที่ยวนะครับเป็น high season ของเอ่อประเทศในหลายประเทศด้วยนะครับทาง AOT ประเมินความพร้อมนะครับในการรับมือกับตัวเลขนักท่องเที่ยวที่จะเพิ่มขึ้นมาในช่วงของปลายปีนี้ยังไงบ้างแล้วก็แนวโน้มของผู้โดยสารนะครับในช่วงปลายปีไปถึงต้นปีเลยฮะยังอยู่ในประมาณการแค่ไหนจะรับมือได้ยังไงครับ
ครับเอ่อ ก็ อย่างที่ได้นำเรียนนะครับททเป็น fiscal year นะครับ
ครับ
แล้วหนึ่งปีของการท่องเที่ยวเนี่ยก็จะเป็น winter schedule กับ summer schedule นะครับตารางการบินฤดูหนาวกับฤดูร้อน ตารางการบินฤดูหนาวจะเริ่มเดือนตุลาคมนะครับสามสิบตุลาคมเป็นต้นไป นะครับ
ครับ
ซึ่งปีที่มีโควิดปีแรกเนี่ยนะครับคุณตั๊กคุณปั๊บถ้าจำได้ว่ามันมีสักเดือนกุมภา
ครับ
นะครับ AOT นะสำหรับปีงบประมาณเนี่ยก็โกยเงินตั้งแต่ตุลาพฤศจิกาธันวามกราไปเรียบร้อยแล้วสี่เดือน
อือฮึ ครับ
นะครับเราโกยสี่เดือนเนี่ยต่อให้มีวิกฤตอีกแปดเดือนข้างหลังเนี่ยปีนั้นเนี่ยเรากำไรประมาณ สี่พัน กว่าล้าน
ครับ
นั่นหมายความว่าสี่เดือนแรกของ Winter Schedule เนี่ยค่อนข้างมีความสำคัญมาก
สำคัญ อา ฮะ
นะครับฉะนั้นฉันใดฉันนั้นเนี่ยเดือนตุลาคมเนี่ยที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยก็เรียกว่าแทบจะวัดชะตาของ AOT ในช่วงสี่เดือนนี้ได้เลย
ครับ
นะครับถ้าถ้าจีนไม่เลื่อนไปเซอร์ไพรส์มากคือ
ครับ
ถ้าหลุดปีใหม่แล้วหลุดตรุษจีนด้วยหนังก็จะอีกม้วนหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ถ้าเริ่มเข้ามาตั้งแต่พฤศจิกาหนังก็จะอีกม้วนหนึ่ง
อือฮึ
นะครับเพราะฉะนั้นสำหรับปีหกหกเนี่ย Winter Schedule จะค่อนข้างเป็นอะไรที่ชี้ชะตาการท่องเที่ยวไทยไม่ใช่เฉพาะของ AOT นะครับเพราะว่าพีคฤดูการท่องเที่ยวเนี่ยมันอยู่ในช่วงสี่เดือนนี้
ครับ
นะครับก็ต้องวัดเอาเนี่ยฮะดูข่าวในช่วงเดือนสองเดือนนะฮะแต่เราก็เชื่อว่า อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ย ที่ที่เห็นจาก ประเทศญี่ปุ่นก็ดีที่จะเริ่มมีการเปิดประเทศแล้วประเทศต่างๆที่เมื่อกี้ได้ได้นำเรียนไปต้นรายการนะครับ
ครับ
สล็อตที่จองมาในช่วง ช่วง Winter Schedule ที่เราเห็นแล้วล่ะว่าสิ้นเดือนนี้จะมีเข้ามาเท่าไหร่เนี่ยเพิ่มขึ้นจาก
ครับ อือฮึ
summer ประมาณเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะสล็อตที่จองเข้ามานะครับก็จะเป็นก้าวกระโดดที่สำคัญเป็นสัญญาณที่ดีครับแต่ว่าสล็อตเขาจองเข้ามาแล้วถ้ามันเกิดอะไรเขาก็ยกเลิกได้นะครับ
อือฮึ ครับ
ครับแต่เป็นแค่เป็นแค่เอ่อ leading indicator ที่เราเห็นสัญญาณว่าสี่เดือนนี้เป็นสี่เดือนที่สำคัญและมีมีตัวแปรนำชี้นำเรื่องของการจองสล็อตในสัญญาณที่บวกค่อนข้างแรงครับ
ครับ สุดท้ายนี้การฟื้นตัวของผลประกอบการของเราครับ ทั้งเปิดปีงบประมาณใหม่ แล้วก็ที่จะสิ้นสุดไปนะครับ ตรงนี้เราคาดการณ์อย่างไรบ้างครับ
ขออภัยครับการฟื้นตัวอะไรนะครับ
ของผลประกอบการของเราครับผม
อ๋อผลประกอบการ ปี อย่างที่ได้นำเรียนนะครับว่าที่สำคัญที่สุดนะคือสี่เดือนแรกของปีงบประมาณ
อืมฮึ
นะครับปี งบประมาณก่อนหน้าปีงบประมาณหกสี่เนี่ยเป็นปีแรกที่เราขาดทุนตั้งแต่เปิดบริษัทนะครับหกห้าปีงบประมาณหกห้าก็เช่นเดียวกันเพราะว่าก็มาฟื้นปลายปลายปีหลังเพราะสี่เดือนแรกของปีงบประมาณหกห้านี้ยังไม่ได้เปิดประเทศสมบูรณ์
หกหกอ่า ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ก็ปีนี้ปีงบประมาณหกหกเนี่ยก็จะเป็นปีแรกที่ ลุ้นกลับมานะครับอาจจะทำกำไรได้เพราะว่าเพราะว่าสี่เดือนแรกเนี่ยผลการจองสล็อตต่างๆเนี่ยเข้ามาค่อนข้างดี
ครับ
นะครับงั้นสองปีปีประมาณหกสี่กับหกห้าเนี่ยก็คงยังยังยังผลประกอบการก็น่าจะติดลบอยู่อย่างที่หลายท่านก็เห็นเราประกาศไปสามไตรมาสแล้วก็ติดลบอยู่พอสมควรนะครับ
ครับ ครับ
ปีประมาณหกหกน่าจะกลับมาได้ได้ทำกำไรครับก่อน
ครับ
ส่วนหกเจ็ดนี่กลับสู่ภาวะปกติก็ไม่ต้องพูดถึงกันนะครับก่อนหน้า
อืมฮึ
performance เป็นอย่างไรก็ก็อย่างนั้นนะครับจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำครับ
ครับ
ครับ โอเคครับ วันนี้ชัดเจนทุกประเด็นนะครับ ขอบคุณมากครับ คุณนิตินัยครับ
ครับสวัสดีครับขอบพระคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
นั่นแหละครับ การฟื้นตัวของภาพการท่องเที่ยวเนี่ยจะเริ่มเห็นชัดตั้งแต่ช่วงปลายปีนี้ ซึ่งของ
ครับ
AOT เขานับตามปีงบประมาณนะ
อืม
ก็จะเริ่มชัดเจนตั้งแต่ช่วงปีงบประมาณหน้าเป็นต้นไปนะฮะ ก็ถือว่าจะเป็นแนวโน้มการฟื้นตัวของภาคการท่องเที่ยว ที่ทำให้หุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ การบินท่าอากาศยานหลายๆตัว เริ่มกลับมาฟื้นขึ้นมา และวันนี้เรามีโอกาสพิเศษจริงได้คุยกับทาง AOT ด้วย
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN รู้ทันลงทุนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ ในทุกช่องทางการออกอากาศออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก เพื่อที่จะได้ไม่พลาดรายการสด รวมไปถึงวิดีโอข่าวสารต่างๆ ที่น่าสนใจมากมายครับ